ปิ้งนะครับ
เอาแม่งหมดเลย
<laughs> ปวดนักอะวะ ต้องจอม เออ
มันมาเล่นน้ำเนี่ย
มันต้องจอมแล้วใช้
มันจะข้ามไปฝั่งปู้นนะ
เออ โอ้ สดอยู่เนี่ย เร็วเร็ว เหมาะกา
ถ่ายรูปอะ ถ่ายวิดีโออะ
ถ่ายอยู่
เอา ตัวนี้ใหญ่เนี่ย
เฮ้ย เพื่อนเอาไปนึ่งเนี่ย นักแน่เหรอ
มาของอะ ตัวใหญ่มีนะนะ
นี่
ลอยสักกำตัวใหญ่ขึ้นมาเต็มเลยเจ้าเหรอ
มันข้ามมานั่นนะ นักเว้ย นี่จะตายแล้วเนี่ย ใช้ตัวใหญ่ๆ ไป
อะไรอ่ะ เอาฟางน้ำพวกอะ
เออ มันดูมันน่ะ
ถ่ายวิดีโออยู่เหรอ
ถ่ายอ่ะ กาวเว้ย อย่าข้ามไปทางใดนี่
ฮะ ข้ามขึ้นไปข้างไหนเนี่ย
ไหนดู
ใหญ่ที่นักนะ
ดู